ไทยรวมกำลังรวมกำลังรวมกำลังคนไทย ไทยรวมกำลังตั้งมั่นรวมกำลังกัน จะสามารถ
รวมกำลังกัน
รวมกำลังไทยรวมกำลังคนไทย ถึงแม้ว่าศัตรู
รวมกำลัง
แรง
รวมกำลังกัน
มายึด
ลัง
แย่ง
รวมกำลังกัน
จะประลางไป
ใจรวมกำลัง
ขอแต่เพียงไทยเราอย่าพลาน
รวมกำลังกัน
ร่วมชาติ
รวมจิต
เป็นข้อใหญ่
รวมกำลังกัน
ไทยอย่ามัว
ทำลายไทยรวมกำลังกัน
ไทยอย่ามุ่งลายไทย
รวมกำลังกัน
จงพร้อมใจพร้อมกำลังระวังเมื่อกำลังกันให้นานาภาษาร
วมกำลัง
ยม
รวมกำลังกันชมเกียรติยศ
ปะดาดาดาดำ
ไทยรวมกำลัง
เฟื
รวมกำลังกัน
ช่วยกัน
รวม กำลังไทยรวมกำลังไทยรวมกำลังไทยรวมกำลังกัน
ให้ชื่อไทยกระเดื่องทั่วโลกา ช่วยกัน
รวม กำลัง
เต็มใจ
รวมกำลัง
ไฟ
รวม
ดุง
กำลังไทย
รวมกำลังกันรุ่ง
รวม
ทั้งชาติศาสนา
ไทย ไทยรวมกำลังกัน
อยู่
รวม
จนสิ้น
ไทยรวมกำลังกัน
ดิน
รวมกำลัง
ฟ้า
รวมกำลังกัน
วัฒนาเถิดไทยชัยโย
รวมกำลัง